นี่ครับสิ่งที่ได้ ของแซ่บอยู่กับผู้มักพี่น้องเฮ้ยเอาไปขัวใส่ ใบมะพริกยอดมะพริกครับใส่ผักอีเลือดคักสุดยอดพี่น้องเอาแซ่บๆนำกันครับ สวัสดีครับพบกับผมพายุเขยภูไทเขาวงอีเส้นเคย มื้อนี้ยามมื้อแลงๆครับเอาหาหญ้าให้ควายเรียบร้อยแล้วหาอาหารต่อพี่น้อง สอนฮวกมันอาหารต่อ สอนแม่ครับสอนแม่ แมงละงำพี่น้อง แมงละงำแมงละงำ หาอยู่หากินเห็นละอีสานบ้านเฮาพี่น้อง หากินได้ง่าย ถ้ามีหนองมีบวกมีหนอง นะครับ มีบวกมีหนอง ขอแต่มีเขาอยู่ติบพี่น้องอีสานบ้านเฮา กินได้กินง่ายนะครับ เดี๋ยว ไปฝั่งทางนี้นะครับ เดี๋ยวแยงๆแน่จังหน่อยนะพี่น้อง สวัสดีทักทายเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีทักทายหาอยู่หากินคือเก่า นะครับ พี่น้อง เข้ามาแล้วก็ฝาก กดไลค์ให้แน่พี่น้อง นี่ครับ นี่ อาหารบ้านเราเด้อพี่น้องเด้อ อาหารอีสานบ้านเฮา แมงขี้เต่า แมงขี้เต่าครับพี่น้อง มีแมงขี้เต่ามีแมงละง่ำมีแมงง่วงบ่ แมงหยังเขาเอิ้น นะครับแมงตับเต่านะครับ อีสานบ้านเฮาอยู่จังซี่ล่ะพี่น้อง หากินง่ายนะครับ ยังมีพอได้หากินแถวบ้านเฮา ขอแต่มีข้าว นะพี่น้องเนาะ แมงละง่ำครับหลายกับแมงขี้เต่า แมงละง่ำกับแมงขี้เต่า พี่น้อง หลังจาก คือเก่าละแล้วเวียกแล้วงานแล้วเอาหญ้าหาหญ้าให้ควายแล้วก็ หาสอนแมงตัว เดี๋ยวไปสอนอีกมา ให้พี่น้องเบิ่งอีก หากินง่ายกินแม่งกิน ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ครับ ส่วนมากสิเป็นแมงขี้เต่า กับแมงละง่ำ นี่ แมงตับเต่ากับแมงละง่ำ นะครับ สวัสดีทักทายพี่น้องคือเก่าเด้อครับเด้อ เข้ามาแล้วกะ ฝากบรรยากาศอีสานบ้านเฮาคือเก่าหั่นละ หาอยู่หากิน ฝากพี่ตอนน้องนะครับ ฝากไปทาง พี่น้องที่อยู่ทางไกลเด้อ ทางไกลนำทางไกลนำ นะครับสำหรับพี่น้อง ท่านใดที่ อีสานบ้านเฮาหากินได้ง่ายพี่น้อง ลงห้วยลงหนอง ลงทงลงทาซุมื้อนี้ก็อยากอึดแล้ว แต่ว่าอยู่ นี่ก็พอได้กินอยู่น้องพี่น้องเนาะ มามามา น้องฝนบ่ตก <laughs> ฝนบ่ตกจักเถื่อ นะครับ อีสานบ้านเฮาคือเก่าหาอยู่หากิน คือพ่อแต่เป็นเด็กหน่อยเนาะพี่น้องเนาะตะกี้ ฝนตกแหละหาแมงดาโหลด โอ้รอบนี้ได้อีปูด้วย นะครับได้ปู ส่วนมากจะเป็นแมงละง่ำ นี่ ส่วนมากจะเป็นแมงละง่ำ โอ้บอกมันมาทางเขาวงแน่ ห้องบึ้มบึ้มอยู่ฝนอ่อนฟ้านะ หายมิดจัดเลย ตายตายตาย ที่นี่บ่ตก หาสอนแม่งน้ำหนอง แห้งเบิดเลย นี่มาอีกแล้วครับ โอ้ทางนาขามสามขากับบ่ตกบ่ เลี้ยวไปทางผมคือยังเป็นตะคักอยู่ นี่ครับ แมงแล้วคนกะ ก้อยเด้พี่น้อง แกงใส่ยอดบักพริก สวัสดีทักทายเด้อ ใหญ่ทาง มันนาขามบ่สามขาบ่มันอยู่สามขาบ่ นะครับยัง สวัสดีทักทาย รอบนี้ได้แมงดาด้วย รอบนี้ได้แมงดานะพี่น้อง น่าจะเป็นแมงดาผูป่ะ ตัวน้อยๆ รอบนี้ได้แมงดาน้ำครับ หอมบ่ รอบนี้ได้แมงดาด้วยนะครับ ตำใส่เจียวขันหอม นะครับลวกผัก รอบนี้ก็เช่นเคย แมงละงามมิตรตัวตีไงพี่น้อง พี่ทัศวรรณครับ เบิ่งเอารถพี่น้องบาทที่นี่ ของอีสานบ้านเฮามีแต่แนวแสบๆ ทาง พี่น้องที่อยู่ทางไกลเนาะ เดี๋ยวไปรอบนี้สิได้ยัง ติดตาม เดี๋ยวว่างของก่อน นี่แข้ง ที่ผมเพชรบางยานี่ เขาเรียกว่าแข้งนะครับ รอบนี้ก็คือเก่า นู้ไม่ขีดเตาหลายครับพี่น้อง เห็นบ่ กล้องเห็นบ่ พี่ แมงขี้เต่ากับแมงละง่ำ ทั้งตัวหน่อยทั้งตัวใหญ่ เดี๋ยว นี่พี่น้อง เห็นบ่นี่ ไตยัวๆ นี่ครับ แมงตับเต่า แมงตับเต่า นี่ครับ แมงตับเต่ากับแมงละง่ำครับ น้อง พอได้กินละหา <laughs> อีสานบ้านเฮาจังสิล่ะ ตะกี้ตะเก้ากะ ลำนี่ฝนตกเนาะพี่น้องเนาะหาสอนแมงดาครับ หาสอนแมงดาหา สอนฮวก ของบดี สวัสดีนะครับสวัสดีทักทายท่านที่เข้ามานะครับ เดี๋ยวไปอีกรอบนึงสิได้ยังรอบนี้แข้งพี่น้องเอื้อนแข้ง โอ้เมื่อยอยู่พี่น้องเลย รอบนี้ ได้กระปูพร้อม แมงขี้เต่า เมื่อแกงใช้ยอดพริกเนาะพี่น้องสวัสดีทักทายเด้อ ผู้ใดที่เขามา ได้อีกแล้วพี่น้อง ได้มาอีกแล้วหนึ่งตัว แมงดา อาหารแรงกัน ได้นี่กันแล้วแรงอีกเนาะพี่น้องเดี๋ยวไปอีกสิได้หยังรอบนี้ ครับ ก่อนล้ำเก่านี่แล้ว รอบนี้เต็มเต็มพี่น้องรอบนี้เต็มเต็ม ไม่ขี้เต้าเนียนๆเลย กับแมงละงำ ที่แมงอันนี้ก็ได้ โอ้ฝนบ่ตกฟ้าห้องซื่อๆมันนี่ ตานายยังวะ บ่มีฝนเลย เฮ็ดจังได รอบนี้ก็ เต็มมีติ่งคือเก่า นี่กระปูแมงละง่ำ แมงขี้เต่าคือเก่าครับ โอ้เมื่อยอยู่ตัวนี้ ของแซ่บอยู่กับผู้มักครับ หาอยู่หากินแบบนี้ละ ได้มาอีกแล้ว ได้มาอีกแล้วพี่น้อง ปู ปูอ่อนๆ แมงขี้เต่า เป็นไง ของแสบอยู่กับผู้มักคือเก่าล่ะผู้บ่มักก็ว่าบ่แสบ เข้ามาแล้ว ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะครับ หาอยู่ นี่พี่น้องหอมแน่นอนมาที่นี่ นี่โตหอม นี่โตหอมเลย แมงดาผู้ นี่โตหอมเลยครับบัดที่นี่ ปนใส่แมงขี้เตา สุดยอดนี่ โตหอม ปนใส่แมงขี้เตาได้เลย หอมแน่นอนครับนี่ตัวผูครับ แมงดาผูมันหอมเด้ สุดยอดพี่น้อง หอมครับ โอ้ย ตัวหอมๆเลย ครับพี่น้อง หมานอีกแล้ว ตัวผู้อีก ตัวผู้อีกแล้ว ไม่ต้องพูด ตัวผู้อีกแล้วหอมสุดยอดพี่น้อง รอบนี้แมงดาสองตัว พี่น้อง สวัสดีครับเข้ามาแล้ว ฝากกดแชร์ให้ด้วย อีสานบ้านเฮาวิถีบ้านบ้านนะครับ โคกหนองนาสวนทานันดอน โอ้ยตัวผู้พี่น้องหอมครับ โคกหนองนาสวนทานันดอน ทักทายพี่ทักทายน้องครับ วันนี้หาอยู่หากิน น้ำไห้น้ำนาคือเก่า แมงขี้เต่าแน่แมงดาแน่นะครับ แม่นครับมาผู้เดียว มาคนเดียว อยู่หน้านี่แหละครับ อยู่สวนนี่แหละ โอ้ยนี่ กระปูหน่อย นี่ครับกระปูหน่อย กระปูหน่อยแม่งละง่ำ แมงขี้เต่าครับ แมงตับเต่า แมงนางงำ ลางคนเพิ่นก็มักก้อยเนาะ ลางคนเพิ่นก็มัก ขัวใส่ยอดบักพริกใส่ผักอีเลิศ ขัวใส่ยอดบักพริกใส่ผักอีเลิศแน่ พี่น้อง แมงดาผู้ นี่หอมเลย ตัวน้อยๆนี่แมงดาผู้ครับหอม แต่ขนาดว่าท่านได้จีได้กินเลย นี่ครับแมงดาหอมๆครับ แมงดาตัวผู้ โอ้แมงดาหลายแท้ แต่แมงดา7ตัวแหละพี่น้อง แมงดา7ตัวแล้ว สายทางง่ายของบ่ดี เก็บแมงละงามครับบัดนี้ แมงละงามแมงเหี่ยวบ่ เคยกินกับตำบักหุ่งครับ สุดยอดคือกันครับกับตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งพี่เพชรครับซ้ำกันกับกุ้งฝอย หาอีกรอบนี่สิได้หยัง ได้มาอีกแล้วครับ ฝนใส่ปลาเข็งคักคือกันปลาดุกเนาะ ปลาดุกขันฝนตกนี่ครับปลาขึ้นไหม ปลาบืน กระปู ไม่ขี้เตา สวัสดีครับสำหรับท่านที่เข้ามาใหม่เด้อ แมงดาปนใส่ปลาเข็ง โอ้ยสุดยอดครับแมงดาหอม แต่ตัวผู้หลายอยู่ เข้ามาแล้วทักทายครับกดไลค์ให้ด้วยนะครับ เข้ามาเลยจะฝ่าไปจากกันเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์มาทักทายกันก่อน รอบนี้ก็มาอีกแล้วพี่น้อง แมงตับเต่า แมงละง่ำครับ โอ้ได้หลายอยู่พี่น้อง เดี๋ยวสิเอาให้เบิ่ง พอกินแล้วล่ะพี่น้อง หาไปพอได้กิน เห็นบ่ ยังโดด ที่เขามาเบิ่ง สำหรับผมพายุเขยผู้ไทยครับโคกน้องนาสวนทานันดอนนะครับ ขอบคุณหลายๆสำหรับคอมเมนต์สำหรับการ กดไลค์นะครับ สำหรับพี่สำหรับน้องได้ไอ้สุขุสุคนเนาะ สำหรับมื้อนี้ครับสำหรับมื้อนี้ผมพายุเขยผู้ไทยเขาวง นะครับขอบคุณหลายๆครับหาอยู่หากินวิถีอีสานบ้านเฮา ไล่นาหรือคลิปหน้าผมสิพาไปเฮ็ดหยังนะครับก็ฝาก พี่น้องเป็นกำลังใจให้ในเด้อพี่น้องเด้อสุขุสุคนเนาะสำหรับไลนี่ผมพายุเขยผู้ไทย เขาวงก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและก็สวัสดีครับพี่น้องครับ